เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมากับ Roblox Island กันอีกแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน playlist Co-op นะครับนี่แล้วก็บีมกลับมาแล้วนะครับนี่ราชาถือไม้กระบองด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับผมอาจจะใส่เสื้อแดงเหมือนกันแต่ว่าคนละชุดนะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปเลยแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย เอาล่ะตอนนี้นะครับมีคนเข้ามาอยู่ในเกาะเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เนี่ยเลเวล co-op ผมเอ้ยเลเวล co-op อะไรแล้วเลเวล eco นะครับไหนขอดูซิ เลเวล eco ผม22แล้วนะครับอีกนิดเดียวผมจะสามารถขายของให้คนอื่นได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ hub นะครับเพื่อไปทำการขายของนิดนึง เดี๋ยวผมจะเอาบล็อก เดี๋ยวนะมี ต้นไม้นะครับนี่อ่ะ จะให้บีมไปปลูก แล้วก็ตัดนะครับหาที่ปลูกที่ตัดได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะไป ขายของก่อนนะครับเพื่อให้เลเวล eco ผมมันเต็มสักทีนะ เอาเรามาถึง hub แล้วนะครับเราก็เดินไปที่ นี่เลยนะครับ อ่ะไหนดูซิว่าเราขายอะไรได้บ้างนะครับ ข้าวขายทั้งหมดเลย โอ้เลเวล eco ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็พวกเบอร์รี่ขายได้ไหม ขายได้นะครับนี่ ขายไปเลยอันนี้เรายังไม่มี ปาล์มเราขายได้ ขายไปเลยนะครับอันนี้เรายังไม่มีนะ Spirit Crystal นะครับเราได้แต่ต้นไม้ว่ะ ไหนดูซิอันนี้เราขายได้ ขายไปเลยครับ เฮ้ยนี่ไง potato ก็ขายได้ครับขายไปเลยครับ โอเคไหนดูซิว่า เลเวล eco ผม24อุ้ยขายนิดเดียวเองนะ มีอะไรให้ขายอีกปะครับขอขายให้หมดหน่อยครับ ไม่มีอะไรให้ขายแล้วนะครับหมดตัวแล้วนะ ทุกสิ่งอย่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราหา งั้นผมต้องกลับไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังขายไม่ได้นะขอฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเอาล่ะเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับนั่นก็คือ หาเงินนะครับให้ครบ 100,000 บาทแรกนั่นเองนะครับ 100,000 coin แรกนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมจะต้องฟาร์มก่อนนะ ฟาร์ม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  ฟาร์มเยอะๆฟาร์มเยอะๆ เพื่อความรวย นี่ครับจัดไปเลยฮะ เมื่อกี้มันมี NPC อยู่ตัวหนึ่งอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ผมจะขายของให้เขานะครับนั่นก็คือ pumpkin นะ Eco ขึ้นแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ Economy ผม เลเวล 25 แล้วนะครับ ผมสามารถที่จะไปขายของกับคนอื่นได้แล้วนะ งั้นผมจะทุบตู้นี้มาเลยครับ ทุบทิ้งเพื่อผมจะไปขายของบ้านคนอื่นนะครับ ทีนี้ เราได้ Eco Level 25 ใช่ป่ะครับ ให้เรามากดที่นี้นะครับ Explore นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะมี เกาะที่เป็นแบบเปิดให้ทุกคนเข้าได้นะครับ นี่ แล้วก็มาเลือกเลยนะครับ มันจะเป็นการเปิดร้านนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองไปร้านนี้ดูแล้วกันนะครับ โอเค นี่ก็คือร้านของคนอื่นนะครับ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเราก็จะมาดูนะครับ นี่ ตอนนี้เราสามารถที่จะซื้อขายของกับเขาได้แล้วนะ นี่ครับ ผมต้องการเอาของมาขายนะ เป็นกล่องนะครับ โจรสลัดที่เมื่อกี้เราได้มานะครับ ผมจะต้องเอาไปขายอยู่ตรงไหนดี หาก่อน เขารับซื้อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ร้านนี้ โอ้ ร้านนี้เขารับขาย รับซื้อไม้ด้วยนะครับ นี่ราคา500นะครับ ตอนนี้ผมมีไม้อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะ ขอดูเช็คของกันนะครับ มีไม้เท่าไหร่ ผมมี200ว่ะ โอเค จัดไปสัก100ได้ไหม100ก่อนแล้วกันนะครับ100ไม้ เพื่อหาตังค์มาเริ่มต้นในการใช้ชีวิตนะครับ 25,000 จัดมา เอ้าโห เครื่องเต็มนะครับ ไม้เต็ม โอเค อดขาย นี่ครับ โอ้โห เจอแล้วนะครับ นี่ จุดขายนะครับ นี่คือจุดขาย <laughs> โอเคครับ เฮ้ย เขารับแพงเหมือนกันนะ ร้านนี้นะ โอเค ผมขายไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Treasure Chest นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว่าเขารับมังกร ไข่มังกรเท่าไหร่ เฮ้ย เขารับมังกร เขารับไข่มังกรถูกครับ เขารับนี้แพงจังนะ ผมขายไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เราจะเอาตังมา ในการ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ของ เซิร์ฟเวอร์ co-op ของพวกเรานะครับ ผมกลับไปบ้านเลยนะครับ ตอนนี้โหของเต็มเลย เงินเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เยอะไปหมดเลยนะครับ สงสัยมีคนให้มาแน่เลย ขอบคุณด้วยนะครับ ผู้ใจบุญนะครับ ที่อุตส่าห์ให้มานะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มต้นทำ ฟาร์มอัตโนมัติเกี่ยวกับอาหารแล้วกันนะครับ ผมอยากจะรู้ว่า เครื่อง oven นี่มัน craft ยังไง oven นี่ไง เจอแล้ว ใช้ steel rod โอ้โห steel rod ยังไม่มีอ่ะ green sticky gear ผมมีแล้วนะครับแต่ว่า steel rod ผมยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมมี 700,000 กว่านะครับสิ่งที่เราหวังอะตอนแรกนี่คือได้แล้วนะ <laughs> เราหวังไว้ขอแค่ 100,000 ใช่ไหมตอนนี้มี 700,000 แล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นฟาร์มเล็กๆไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้เรากลับไปบ้านนะครับแล้วก็เราไม่รู้จะทำอะไรกับเงิน 700,000 นะครับผมก็เลยกลับมาอุดหนุนเขาอีกรอบนะครับโดยการซื้อรางนะ ก็จะซื้อไปจำนวนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เราจะเอาไปทำโทเทมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ automatic นะครับแล้วก็เก็บฟาร์มข้าวนะครับเดี๋ยวไปดูฟาร์มข้าวกันเลยดีกว่าไป ซื้ออันนี้ด้วยคุณผู้ชมทุกคนนี่ผมมีตังค์อยู่ 400,000 นะครับผมจะต้องซื้อนี้ด้วยนะกล่องนะซื้อไปเลยอันหนึ่ง โอเคนะครับการลงทุนเริ่มต้นของเราจะต้องรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปที่หับด้วยนะครับเพื่อ ทำการซื้อ พวกโทเทมต่างๆนะครับ นี่นะครับจาก ประตูวาร์ปที่หับนะครับเราเดินมาตรงนี้ก็จะเป็น NPC ขายโทเทมนะครับผมได้ซื้อโทเทมข้าวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น NPC นะครับที่เอาไว้ สำหรับการซื้อแพ็กเกจนะครับนี่เราสามารถที่จะ ซื้อเครื่องแพ็คได้นะครับผมซื้อมาแล้ว1เครื่องนะเรียบร้อยนะครับจากคนนี้นะครับ2คนนี้นะครับสำคัญมากเลยนะ แล้วก็ NPC อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะซื้อของนะก็ จะเป็น NPC อยู่ฝั่งนี้ครับ นี่เขาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ NPC คนนี้นะครับ ขายบล็อกนะครับผมกดเข้าไปซื้อบล็อกกระจกมานะครับ ตอนนี้ตังหมดแล้วเหลือ 270,000 นะครับก็ กลับบ้านกันดีกว่านะโอเคมาแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้บีมเนี่ยเป็นคน ทำฟาร์มนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ที่เขาเตรียมไว้ก่อน อ๋อตรงนี้นี่เองนะ อ่ะเขาวางรางเรียบร้อยแล้วครับอ่ะมาเดลของหน่อยครับสาเหตุที่พวกเราเลือกทำฟาร์มข้าวนะเพราะว่า1นะครับมันไม่ต้องล้างนะฮะ เครื่องล้างเนี่ยมันจะค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าทำเครื่องล้างทำยังไงนะครับ ว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงยุคเครื่องล้างนะขอทำข้าวไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับด้านล่างก็จะวางเป็นเครื่อง Create Pack นะครับแล้วก็เข้าไปข้างในกดเข้าไปครับกด F แล้วเราก็เลือกเลยนะครับว่าเป็นข้าว แบบนี้ฮะ โอเค นี่ฮะ เขาจะวางโทเทมนะครับนี่ แล้วก็สำหรับใครที่ถามมานะครับระยะของโทเทมนะครับก็คือ3ช่องนะครับ1 2 3รอบตัวนะครับ1 2 3นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ ระยะโทเทมนะครับ1 2 3 1 2 3รอบตัวนะครับประมาณนี้นะ จริงๆมันกินระยะมากกว่านี้แหละแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เราวางพืชไว้ไกลๆหน่อยมันจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ก็วางแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ประหยัดรางด้วยเนี่ยจะสังเกตว่า ค่อนข้างที่จะประหยัดรางนะครับเราจะมีใช้รางแค่4อันเองนะครับ ต่อการทำ1ชั้นนะ นี่ครับแล้วก็เอากระจกมาปิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำหลายๆชั้นขึ้นไปนะครับ มันจะทำให้เวลาข้าวมันตกลงมาหรือพวกผลผลิตมันตกลงมาครับมันจะไม่มาติดตรงรางหรือว่ามาติดตรงขอบนี่นะครับเพราะว่ากระจกมันกันอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีกระจกก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะมาปิดไว้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะทำสูงๆขึ้นไปหน่อยนะ รู้สึกว่าเขาจะวาง <laughs> เบี้ยวนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันใหม่นะครับวันหลังนะ แต่ว่าตอนนี้เราทำไปก่อนนะครับเพื่อเอาเลเวลแล้วก็เอาเงินนะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะวางกล่องใหม่แล้วกันนะครับ วางกล่องสักหน่อยเพื่อจะได้ รอการเกิดของมันอ๋อนี่ลืมบอกเลยครับวิธีการวางกล่องนะครับบางทีใครสับสนว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาอันไหนมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้เราเนี่ยมันจะมี2ด้านเห็นปะ มันจะมีด้านที่ลูกศรผมชี้กับด้านที่ลูกศรผมไม่ได้ชี้ครับ ด้านที่ลูกศรชี้เนี่ยนะครับมันคือด้านที่เราจะต้องเอาไปเสียบปลั๊กนะครับ จึ๊กเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราเอาด้านที่มันไม่ได้ชี้เอาด้านที่ลูกศรไม่ได้ชี้อย่างนี้นะ เนี่ย ถ้าเราเอาด้านนี้นะครับ เอาด้านตูดมันนะไปเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เห็นว่าลูกศรมันจะไปผิดทางนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการดูก็คือ ถ้ามันมืดๆแล้วมองไม่เห็นจริงๆนะครับก็ดูที่ เมาส์ของเราครับเมาส์ของเราเนี่ยมันจะ ไปอยู่ที่เสียบตูดพอดีจึ๊บแบบนี้โอเค กล่องนี้ซื้อมาแพงนะครับโอ้โหตั้ง 200,000 นะครับ ร้านใครก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะไปซื้อมานะครับมั่วซั่ว โอเคตังมีละ นี่นะครับ3ชั้นเลย โอ้โหสุดยอด ไม่รู้บีมเขาจะทำได้สักกี่ชั้นนะ นี่ครับมันก็จะมีข้าวตกลงมาเห็นปะ แล้วมันก็จะเข้าไปในเครื่องแพ็คนะครับ ข้าวเนี่ยมันไม่ต้องใช้เครื่องล้างนะครับเครื่องล้างนี่มัน 7-8 แสนนะ เราไม่น่าจะมีตังพอนะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องแพ็กเกจ tier 1เนี่ยCreate Packer นะครับ tier 1นะครับมันจะ แพ็คของขายให้เรานะครับมันจะใช้ทั้งหมด100ชิ้นนะครับในการแพ็คใส่ลัง1ลังนะครับ ก็จะทำให้ได้เงินเยอะขึ้นกว่าขายปกตินั่นเองนะ แล้วก็เลเวล eco เยอะขึ้นด้วยนะครับ โอเคถือว่าโอเคนะ นี่ครับได้ skill ฟาร์มแบบ auto ด้วยนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องฟาร์มเลยเห็นบีมฟาร์มอยู่คนเดียวนะครับ นั่นแหละนะครับนี่คือการทำ automatic อันแรกของบ้านของเรานะครับ co-op หลังนี้นั่นเองนะ ว้าวตอนนี้ใหญ่มากครับเพื่อนๆดูดิ <laughs> ตอนนี้มี7ชั้นแล้วนะครับโอ้โห อย่างกับมหาเจดีย์7ชั้นอย่างสูงครับนี่ครับเพื่อนๆเรามาดูข้าวตกลงมานะครับ ข้าวเนี่ยมันเป็น เหมือนกับ item พิเศษนะครับ1คือมันไม่เลอะใส่พานนะครับ มันทำให้เราไม่ต้องล้างนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ย ข้าวเป็นอะไรที่โตเร็วมากๆนะครับนี่ ก็สำหรับต้นเกมเนี่ยก็ สามารถปลูกมาเล่นกันได้นะครับ อันนี้คือปลูกเล่นๆนะ ลงทุนไปทั้งหมดประมาณ 500,000 กว่านะครับในการปลูกข้าวนะ น่าจะได้ประมาณ10ชั้นนะครับ นี่ฮะ เฮ้ยมีติดอยู่ใต้รางด้วยอันนึง อันนี้จะเป็นบั๊กอาจจะเป็นบั๊กนะครับเพราะว่าเราปิดกระจกหมดเลยนะไม่น่าติดนะ โอเคครับเนี่ยมันก็ตกมาเรื่อยๆเลยนะ ตกมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับมันก็เข้าเครื่องแพ็คนะครับนี่ เข้าเรื่อยๆเลยครับตืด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 ไปเรื่อยๆแล้วเอาเครื่องแพ็คไปขายนะครับเราก็จะได้เลเวล eco นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นมากเลยนะครับ แถมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ warp ไปที่ บ้านของคนอื่นนะครับเพื่อจะซื้อของนะไปที่ นี่แล้วกันนะครับ777 Shop อ่ะลอง warp ดูครับ warp ได้ไหม warp ไม่ได้ครับ777 Shop นะครับ ไปที่นี่แล้วกันนะครับ ไปร้านเดิมดีกว่าร้านเดิมน่าจะมีนะ ร้านเดิมครับ warp ได้ไหมได้ด้วย โอเค เรามาถึงร้านเขาแล้วนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป ทำการซื้ออาวุธนะครับอาวุธเริ่มเกมที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดนะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับอาวุธเริ่มเกม ที่ดีที่สุดของเรานั่นก็คือ เฮ้ยแถวนี้ครับแถวนี้แน่เลยนะครับเป็นร้านค้าอาวุธนะครับ มีหรือเปล่าร้านนี้ เอ๊ะเหมือนจะไม่มีนะครับอาวุธ เริ่มเกมที่ผมอยากได้ อ้าวนี่ไงครับผม แต่ว่าเขาขายหมดแล้วนะครับไม่มีขายแล้วนะ นี่ครับคืออาวุธเริ่มเกมที่ดีที่สุดนะครับ Tidal Spellbook นะครับ หรือว่า Spellbook ธรรมดาก็ได้นะครับราคา ก็ประมาณไม่กี่หมื่นนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย โชคดีนะครับเปิดกล่องเอ้ยไม่ได้เปิดกล่อง ไปหาสมบัตินะครับแล้วก็เอากล่องที่ต้องเปิดเนี่ยไปขายนะครับก็จะได้ราคาประมาณ 700,000 ถึงล้านหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อได้นะ เดี๋ยวผมลองไปร้านอื่นดูหน่อยนะ โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน 777 Shop นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อ spellbook กัน นี่แถวนี้เขาขายอาวุธนะแถวนี้ขายอาวุธนะครับขอดูก่อนนะ spellbook อยู่ไหน นี่นะครับ ไอ้สีสีพวกนี้นะครับก็คือเอาไว้ทำ spellbook นะครับมันจะได้จากการล่า wizard นะครับซึ่งเลเวลผมยังไม่ถึงแน่นอนนะครับแต่เลเวล eco ผมถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถใช้เงินซื้อมาได้นะเนี่ยจะสังเกตนะครับว่า spellbook เล่มหนึ่งเนี่ยมัน 70,000 เองนะครับ นี่หรือว่าเป็น Tidal Spellbook เนี่ยขายแสนกว่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อร้านถูกๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 80,000 เองนะครับแต่ว่าผมว่า Spellbook เนี่ยสำหรับเริ่มต้นน่ะดีกว่านะครับไอ้ Spellbook เนี่ยครับเป็นหนังสือเวทนะครับ ไอ้หนังสือเวทอันนี้ครับมันจะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับแต่ว่าแรงกว่านะ ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นโจมตีเป้าหมายหมู่นะครับโจมตีเป็นหมู่นะครับ Tidal Spellbook นะครับ แต่ว่า damage จะเบากว่านิดนึงนะครับผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะ ซื้อไป2อันครับ นี่สำหรับบีมกับผมคนละอันนะ โอเคนะครับนี่คืออาวุธเริ่มต้นนะครับของพวกเราทั้งสองคนนะ นี่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไอ้ stone sword เนี่ย มันจะค่อนข้างกากนะครับ มันจะทำให้เราแบบค่อนข้างกากนะครับเวลาเราจะไปหาล่าของอะไรนะครับแต่ว่านี่ ถ้าเราใช้เป็น spellbook ครับนี่ครับอันนี้ ว้าเราก็จะยิงเวทไฟได้ครับโคตรแรงอันเนี้ย โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับเห็นหรือยังความสำคัญของ Level Eco นะครับทำให้เรา สามารถมีฟาร์มนะครับทั้งหมด10ชั้นเลยทีเดียวนะครับรวยไหม นะครับแล้วก็นี่ครับ Tidal Spellbook นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งให้บีมเก็บนะหาบีมเก็บอันนึง เฮ้ยทิ้งไม่ได้อ๋อกดชาร์จ นี่ครับตอนนี้เราได้มาแล้ว อาวุธสุดโหดของเรานะครับ นี่เจ้า Spellbook นะครับมันจะดูที่เลเวลตรงนี้นะ มันจะมีเลเวล magic นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราใช้ magic ไปเรื่อยๆนะครับ base damage นะครับ damage ก็จะคูณเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งใช้เลเวลเยอะยิ่งแรงนะ โคตรเทพนะครับผม เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็มาเห็นความสำคัญของ เลเวล eco นะครับ economy นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยไป ขายของนะครับให้กับ NPC นะครับที่บ้านนะครับที่ไม่ใช่ที่บ้านที่เมืองนะครับนี่ขายไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เลเวล economy ที่สูงๆนะครับ ให้เกินเลเวล25 นะ เพื่อนๆจะสามารถที่จะไปขายของในบ้านคนอื่น หรือซื้อของในบ้านคนอื่นได้นะครับ แนะนำก็คือเอากล่องที่ได้ในการ ช่วยเดวี่นะครับ มันจะมี ช่วยให้ช่วยโจรสลัดใช่ไหมครับ แล้วก็เอากล่องนั้นนะครับไปขายครับ นะครับ แล้วก็หรือนี่ก็ได้นะครับเนี่ยพวกคลีตัสเนี่ยเขาจะมาขายเมล็ด pumpkin seed อะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่า เรายังไม่ได้ปลูกนะครับ ก็เอาไปขายได้นะครับ หรือว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการเงินมากๆนะครับ ก็ขายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะปลูกในภายภาคหน้านะครับ ตอนนี้ยังไม่ขายนะ ผมก็เลยขายไอ้กล่องโจรสลัดทิ้งไปนะครับ นี่ก็ได้ฟาร์มมา10 ชั้นเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ หาเงินเร็วนะครับ นี่คือวิธีของพวกเราก็แล้วกันนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้เนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆทุกคนสำหรับฟาร์ม 10 ชั้นของพวกเรานะครับ อ่ะบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆบ๊ายบาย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 